โอ้ย โอ้ยละน้อ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงข้าพระพุทธเจ้าในนามกลุ่มศิลปินหมอลำจังหวัดอุดรธานีกราบสดุดีนอบน้อมถวายไทย ส่งพระพรเอ้ยถวายไทย ส่งพระพรเอ้ยโอ้ยนา โอ้ยหนอ โอ้ย ขอเดชะ ฟ้าละอองธุลีไทยพระแม่ของพระแม่หลวงของชาวไทยปกเกล้าปกกระหม่อม พระบารมีแผ่กวงคือใจตนห่มเย็นประดุจฝนหยาดย้อยห้ำแผ่นพระสุธา ฉลมมาถึงดินได้เย็นบ่มีหอนว่าละนี้ข้าพระพุทธเจ้าหมอลำเทวีขอน้อมถวายพระพรเป็นลำลอง เป็นทำนองพื้นบ้านถวายไทยทุกปี12 สิงหาปีนี้ก็คือดังเดียวกันถือเป็นวันมงคล เงินพระพรถวายน้อมละลึกถึงคุณไทยพระแม่ของชาวไทยล้นเกล้า ล้นกระหม่อม พระกรุณาล้นพ้นคอยช่วยและส่งเสริมศูนย์ศิลปาชีพเริ่มเพราะพระแม่กรุณาประชาไทยทั้งพ้องทุกคนบ่ลืมใด บ่ไกลหรือไกล พระแม่ของชาวไทยเสด็จไปเยี่ยมถึงที่ จัดให้มีโครงการปลูกต้นไม้ ให้ไทยได้อยู่เย็น เป็นพระแม่ที่เลิศล้ำบ่มีที่สิปูนป่านคนพิการคนชราคนยากจนเข็นใจอยู่แห่งไหนพระองค์ช่วยเวลาเก็บเวลาไข่ไกลหรือไกล พระองค์ ซอย คอยดูแลทุกด้านเหนือไตให้อยู่ดีมีเมตตาที่แผ่กว้างเหลือที่คันละนาประชาไทยทั้งพ้องทุกคนบ่ลืมใด สาธุเด้อ องค์เสด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี พันปีหลวงขออย่ามีเก็บไข่ ไพ่ทั้งผองให้พ้น ผ่าน ขอพระแม่ทรงพระเกษมสำลันเป็นห่มไส้ที่ใหญ่กวง ให้ มัน แม่นสัวการนานแสนนาน เอ้ยโอ้ยนา โอ้ยหนอ โอ้ยนา ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางเทวีบุตรตัว นายกสมาคมศิลปินหมอลำจังหวัดอุดรธานี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม